สวัสดีครับ ผมพี่หมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องเล่นDVD USB SD card นะครับ แล้วก็จะตัวนี้มีระบบบลูทูธด้วยนะครับ ตัวเครื่องขนาด 2 ดิน หน้าจอขนาด 6.2 นิ้ว ระบบทัช Capacitive นะครับ คือใช้ปลายนิ้วสัมผัสได้แบบง่ายๆเลย จอนี้เป็นจอแก้วใสนะครับ ใสสวยงาม ปุ่มนี้จะเป็นสีแดงนะครับ หน้าจอฟังก์ชันก็ ทั่วๆไปนะครับแต่จะมีความพิเศษและโดดเด่นอยู่ตรงที่ ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานเหมือนเครื่องเล่นระบบ Android ปกติเลย คือใช้งานเหมือนแท็บเล็ตนะครับ คือดู YouTube หรือโหลดแอปต่างๆมาได้ ใน Play Store นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ โหลด YouTube หรือทีวีออนไลน์ แอปแผนที่แบบออฟไลน์ออนไลน์ได้ของ HERE Map WeGo นะครับ แล้วก็มีแอปดูทีวีแล้วก็ดูหนังของ AIS Play นะครับ แล้วก็จะมีตัว แอป JOOX ที่เราสามารถที่จะ ฟังเพลงหรือ ดู MV ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือดูได้แบบฟรีๆเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาโหลดหนังหรือเพลงลง USB หรือแผ่นเลยนะครับ ไม่ต้องก๊อปแผ่นด้วยนะครับ นี่นะครับ สามารถดูได้ ก็จะ แบบนี้นะครับ JOOX นี่คือแอป JOOX ส่วนเดี๋ยวกลับไปดูที่ YouTube นะครับ YouTube คือ ก็ใช้งานเหมือนโทรศัพท์ทั่วๆไป อยากดูอะไรก็แค่ปลายนิ้วคลิกนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะจัดเก็บเอาไว้ดูแบบออฟไลน์ก็ได้นะครับ YouTube
Doar tu știi, în minte să-mi fii. Numai cu tine pot să-mi în fiecare zi.
แล้วก็ ยังมีแอปแผนที่ ที่จะใช้แบบออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ก็คือจะเป็น HERE Map WeGo นี่นะครับ ตัวนี้คือจะเป็น ระบบนำทางด้วยนะครับ แล้วก็ดูแผนที่ระบบนำทางแบบออฟไลน์ออนไลน์ นะครับ ตัวนี้นะครับที่จะใช้แบบออฟไลน์กับออนไลน์คือจะมาถ้าใช้ออฟไลน์คือจะมาติ๊กตรง ช่องสี่เหลี่ยมมันก็จะใช้เป็นระบบออฟไลน์คือไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมี Google นะครับ นี่ จบเลย แค่มีเครื่องนี้เครื่องเดียว ก็จบเลยครับไม่ต้องไปเสียเวลาโหลด USB หรือหนังลงแผ่นอีกละก็คือเราสามารถที่จะดูผ่าน YouTube หรือแอปอื่นๆได้สะดวกสบายมากเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเครื่องรุ่นนี้นี่สุดยอดมากๆนะครับที่จะตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตบนรถประจำวันของคุณได้อย่างลงตัวนะครับโดยที่ ฟังเพลงออนไลน์ดูหนังออนไลน์หรือ GPS นะครับที่จะใช้ออฟไลน์ออนไลน์ได้นะครับ ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เลยในราคาที่ไม่สูงนะครับ ย่อมเยามากๆคุ้มค่ามากๆเลยนะครับถ้าสนใจยังไงก็ โทรติดต่อมาได้เลยนะครับ 0898166944 หรือ ID Line นะครับ moo.paisarn นะครับพี่หมูไพศาลนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับที่ได้รับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ